สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ กับวันนี้นะครับก็เป็นคลิปประจำวันที่ 11 นะครับกันยายน 2564 นะครับวันนี้นัดกลับมานะครับจากการรีวิวส่งรถนะครับที่อำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงรายนะครับก็มาอัปเดตนะครับสินค้าหน้าร้านนะครับเข้าใหม่หลายรายการเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น 3608 นะครับคูโบต้านะครับ KRT 140 พัทนะครับ L 2808 36 ตัว DT นะครับ38นะครับ28 แรงก็มีนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวพาลูกค้านะครับไปชมนะครับแต่ละคันว่าราคาเท่าไหร่บ้างยังไงบ้างนะครับเงื่อนไขนะครับเราขายเฉพาะเงินสดนะครับแล้วก็ลูกค้าธกสเท่านั้นนะครับฝากเบอร์โทรไว้ก่อนนะครับที่ 0918611191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรนะครับก็ 0633130447 นะครับท่านใดที่ต้องการมาดูรถนะครับก็สามารถโทรนัดเข้ามาก่อนนะครับร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอครับจังหวัดอุดรธานีนะครับหน้าร้านติดถนนสี่เลนแบบนี้นะครับอ่ะมาเริ่มต้นจากคันแรกเลยนะครับเข้าใหม่ครับคันนี้นะครับ L3608 ตัว DT นะครับ รถสวยๆนะครับปรับสภาพพร้อมใช้นะครับ ยางนะครับก็อยู่ในระดับนะครับประมาณสัก 80% นะครับหน้าหลัง นะครับคันนี้นะครับเปิดให้ราคาเบาๆเลยนะครับอยู่ที่ 290,000 บาทครับ 290,000 บาทได้อุปกรณ์ด้านหน้านะครับและผาน6นะครับตัวนี้เป็นรถตระกูล L นะครับ3สูบ 4 wheel นะครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับตัวนี้ก็เป็นระบบ เกียร์แบบ shuttle ข้างตัวนะครับระบบ8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังนะครับพวงมาลัยจะเป็นแบบ power นะครับผู้หญิงก็ขับได้นะครับทำงานไร่นะครับงานสวนนะครับหรือว่าไปตัดหญ้าเนี่ยได้สบายๆเลยครับสำหรับ36คันนี้นะครับท่านใดที่สนใจนะครับทำไร่ลงนาได้นะครับ สวยๆมาอีกแล้วนะครับตัวนี้คันหน้าเช็คให้ใหม่เรียบร้อยนะครับเก็บสีรอบคันนะครับเหลือแถมท่อซิ่งให้1ใบนะครับราคา 290,000 นะครับจัดส่งให้ฟรี300กิโลเมตรแรกนะครับอุปกรณ์2ชิ้นนะครับด้านหน้าผานพวนนะครับอ่ะเดี๋ยวนัดจะพาตัดไปชม28แรงก่อนนะครับถึงมาขึ้นเป็น KRT นะครับลูกค้านะครับเดี๋ยวพา FC ชมก่อนนะครับ อันนี้เป็น36แรงนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงนะครับ ใช้งานอยู่ที่812ชั่วโมงนะครับน่าจะไม่ขาดนะแต่ตัวนี้เก็บงานให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับ ฟังเสียงได้นะครับ เครื่องติดง่ายนะครับ สายไม้ขาดนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวเปลี่ยนสายไม้ให้ใหม่นะครับ ใบมีดขึ้นลงเร็วนะครับ ฝากไว้ที่เกียร์2นะครับแล้วก็เดินหน้าถอยหลังอยู่ตรงนี้นะครับไป จบไปนะครับ3608นะครับ290,000 บาทนะครับ290,000 บาทนะครับ FC ท่านใดที่สนใจ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 0918611191 นะครับเดี๋ยวไปชม28แรงนะครับฝั่งนู้นนะครับ มาด้านหลังนะครับกับ L2808 นะครับ28แรงม้านะครับตัวนี้3สูบโฟวินขับเคลื่อน4ล้อนะครับโอ้ท่อซิ่งนะครับช่างน้อยสตาร์ทฟังเสียงเครื่องหน่อย นะครับตัวนี้อุปกรณ์3ชิ้นนะครับเล่มทะเบียนครบนะครับ เจ้าของตายเด้อนี่เจ้าของรถตายเผาหัวก่อนนะครับ เจ้าของรถตายแล้วนะครับแต่เล่มทะเบียนมีครบนะครับ ตัวนี้ได้3ชิ้นนะครับ เครื่องติดง่ายครับ ยกหางหน่อยเดินหน้าถอยหลังหน่อยเร็ว หางเร็วนะครับ เกียร์หน้า ตัวนี้เป็นรถตระกูล L นะครับราคาเบาๆนะครับอันนี้ถ้า รวมปรับสภาพเก็บงานทำสีนะครับก็อยู่ที่ 195,000 บาทนะครับ 195,000 บาทนะครับ3ชิ้นนะครับ3ชิ้นนะแต่ว่าถ้าไม่เก็บสีเลยก็อยู่ที่ 185,000 บาทนะครับ 185,000 บาท3ชิ้นนะครับถ้าเอาอุปกรณ์ตามรถก็อยู่ที่ 170,000 บาทนะครับ 170,000 บาทอ่ะเปิดดูไอหน่อยนะครับ ไอก็ออกแอกบ่ น้ำเปิดแล้วก็ได้วาล์วน้ำยังไม่เปิด นะครับ พอดีรถเพิ่งเข้านะครับยังไม่มีเวลาได้ไปรีวิวนะครับ โอ้เครื่องดีมากนะครับคันนี้นะครับใช้งานในที่ 3,566 ชั่วโมงนะครับ 3,566 ชั่วโมง อ่ะโอเคนะครับจบไปอีกหนึ่งคันนะครับ28แรงม้านะครับ อ่ะนะครับตัดมานะครับฝั่งหน้าร้านฝั่งทางนี้นะครับวันนี้รีวิวรถที่ขายได้ก่อนนะครับถึงไปไล่เรียงรถที่กำลังเก็บงานแล้วก็รอส่งกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวด้านล่างยังมี45นะครับ4508 DI อีกหนึ่งคันนะครับ อันนี้ที่อยู่บนรถนี่ก็เตรียมจัดส่งนะครับเดี๋ยวผมเอ่ยถึงอีกครั้งหนึ่งนะครับพาลูกค้าชมสินค้าที่ขายได้ก่อนเนาะมันถึงไม่ได้สับสนกันนะครับตัวไหนที่ไม่เอ่ยราคานะครับตัวไหนที่ไม่ได้บอกราคาคือรถที่ติดจองนะครับและขายไปแล้วนะครับอ่ะ ตัวที่3นะครับของวันนี้นะครับ พามาชม KRT 140 พัดนะครับ14แรงม้านะครับรถสูบเดียวเพลาเดียวครับ ตัวนี้เดี๋ยวนัดเปลี่ยนเบาะให้ใหม่นะครับอุปกรณ์นะครับ3ชิ้นนะครับยางใหม่ๆนะครับยางหลังเต็มๆเลยนะครับชุดท้าย นะครับสีท้ายสวยเดิมนะครับตัวนี้เหลือเปลี่ยนเบาะก็สวยแล้วครับเปลี่ยนเบาะก็แจ่มแล้วนะครับราคาอยู่ที่ 125,000 บาทนะครับคันนี้นะครับ14แรงม้า นะครับสูบเดียวเพลาเดียวครับรถตัวนี้นะครับ ประโยชน์การใช้งานเนี่ย เยอะสุดๆนะครับ ปั่น PTO ก็ได้นะครับ ลงไร่นะครับไถนานะครับ ได้สบายๆนะครับ รถไถแบบนั่งขับนะครับ หลายคนนะครับที่โทรมาสอบถามนะครับ ก็คิดว่าเป็นรถไทยประดิษฐ์นะครับ ที่สร้างขึ้นมานะครับ ตัวนี้ทางร้านบอกเลยนะครับ ว่ามันไม่ใช่รถไทยประดิษฐ์นะครับ เป็นรถที่สยามคูโบต้านะครับเนี่ยศูนย์คูโบต้าเนี่ยเขาผลิตขึ้นมานะครับ เป็น serial ก่อนที่จะออกมาเป็น serial รุ่น B นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรถเพลาเดียวนะครับ ก็จะมีล้อกันจมให้นะครับ มีด้านหน้ามีผานนะครับ ก็เป็นรถผสมผสานนะครับทำเกษตรได้สบายๆนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ 125,000 บาทนะครับ สตาร์ทแบตปิดติดปกตินะครับ ระบบเกียร์ก็อยู่ตรงนี้ครับ เข้าง่ายคลัตช์ดีนะครับ เล่มทะเบียนครบนะครับคันนี้นะครับ 125,000 บาทนะครับ KRT 140 พัดนะครับ 14 แรงม้านะครับ เพลาเดียวสูบเดียวนะครับอ่ะถัดมานะครับ ก็จะเป็น ยันมานะครับ ยันมา39 แรงม้านะครับ ยันมา39 แรงม้านะครับ ตัวนี้2เพลานะครับโฟวินขับเคลื่อน4ล้อนะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรถ3สูบนะครับ เป็นรถ3สูบนะครับมาหน้าใบดันเต็มนะครับ รถจดทะเบียนปี59นะครับ ราคาอยู่ที่ 275,000 บาทนะครับ 275,000 บาท ระบบเป็น8เกียร์ด้านหน้า 8 เกียร์ถอยนะครับ เกียร์เป็น three cone shuttle นะครับ อุปกรณ์2ชิ้นนะครับ ได้ด้านหน้าแล้วก็ผานพวน6ใบนะครับ หูลากมีให้ครบนะครับ คันไหนที่มีหูลากมาก็จะติดไปตามรถเลยนะครับ28 แรงนะครับ วันนี้ผมเตรียมรีวิวนะครับ เตรียมรีวิวให้ลูกค้าได้ชมกัน แล้วก็ KRT แล้วก็3608 นะครับ รถสวยนะครับ สีเดิมๆนะครับ สีเดิมๆเลยนะครับ ดูนะครับคลัตช์ ท่อนคลัตช์เดิมนะครับ ท่อนคลัตช์เดิมนะครับ ใครสนใจนะครับ จองก่อนได้นะครับ28 แรงนะครับ มาเร็วไปเร็วนะครับ รุ่นนี้นะครับ บอกได้เลยว่าเครื่องเกียร์ดีมากนะครับ รถ คนแก่ใช้นะครับ รถคนแก่ใช้นะครับ รถบ้านมือเดียวเลยนะครับ28 แรง อันนี้เป็น39 แรงนะครับ 275,000 บาทนะครับ เล่มทะเบียนรอ45 วันทำการ ถัดมาครับเป็น3408 นะครับ ตัวนี้ก็ ราคานะครับ รวมติดตั้งนะครับ แผ่นหลังคานะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่100,000มีแผ่นหลังคา มีอะไรครบนะครับ แต่ว่าเป็นตัวแรกนะครับ ไม่มีเล่มนะครับ ก็จะอยู่ที่ 185,000 บาทนะครับ 185,000 บาทนะครับ ก็เป็นช่วงเช้าๆนะครับ 185,000 บาทนะครับ รวมปรับสภาพเก็บงานให้พร้อมนะครับ ส่วนถ้าลูกค้าไม่ทำสีนะครับ ไม่ปรับสภาพเลยไปสภาพนี้ก็อยู่ที่ 175,000 บาทนะครับ 175,000 บาทนะครับ3408นะครับ2ราคานะครับ ตัวนี้นัดรีวิวการทำงานให้ชมแล้วนะครับ เครื่องเกียร์ดีมากนะครับแบตเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะครับ1ลูกนะครับ ยางสวยๆนะครับ ยางหน้ายางหลังประมาณ 80% นะครับ อุปกรณ์2ชิ้นนะครับ ด้านหน้าผานพวน5ใบนะครับ ตัวนี้ติดจองแล้วนะครับติดจองเรียบร้อยนะครับ ถัดมานะครับเป็น L4018 นะครับ40แรงม้านะครับ2เพลานะครับ 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับเกียร์เป็น synchro shuttle นะครับเป็นรถปีใหม่ครับจดปี59ใช้งานน้อยครับ982 ชั่วโมงนะครับยางหน้าใหม่นะครับ4เส้นเลยนะครับยางใหม่4เส้นเลยนะครับเก็บงานพร้อมใช้เรียบร้อยนะครับนัดก็ทางทีมงานเราก็เก็บสีคานล่างนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองไฮให้เรียบร้อยนะครับพร้อมแถมท่อซิ่งเอาไปคือพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ2ชิ้นนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ดูคลิปแล้วนะครับยังไม่สะใจยังดูไม่ละเอียดยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับขอคลิปแต่ละคันเพิ่มเติมได้นะครับคือถ้า add ไลน์นะมันไม่เด้งนะครับให้โทรเข้ามาสอบถามก่อนนะครับพอดี เพื่อนในไลน์มันเต็มนะครับผมมีไลน์อีกไลน์หนึ่งนะครับตอนนี้ไลน์ผมมีปัญหาอยู่นะครับเพื่อนเต็มไม่สามารถ add เพื่อนได้นะครับก็ให้ลูกค้าโทรสอบถามก่อนนะครับ ถัดมานะครับอีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้เป็น Kubota L3608 นะครับ ยางสวยมากนะครับยางหลังลูกค้าเดิมเพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นรถไล่นะครับ สีเดิมๆนะครับ ฝาข้างมีครบนะครับฝาข้างมีครบนะครับ รถจดทะเบียนปี55นะครับเล่มทะเบียนครบนะครับหน้าใบดันเต็มๆนะครับหน้าใบดันแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับตัวนี้เป็นรถไล่นะครับ ราคานะครับค่าตัวของคันนี้นะครับก็อยู่ที่ 285,000 บาทนะครับ 285,000 บาทนะครับไปสภาพนี้เลยนะครับตรวจเช็คเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองไฮให้นะครับตัวนี้นะถ้าอยากทำสีนะครับก็อยู่ที่ 295,000 บาทนะครับรถคันนี้นะ สวยๆนะครับ มาดูชั่วโมงการทำงานนะครับ อยู่ที่ 1,190 ชั่วโมงนะครับตัวนี้ถ้า FC ท่านใดจำได้นะครับนัดพาไปทำคลิปตอนที่ลูกค้ากำลังใส่ตัวยกมันสำปะหลัง นะครับใส่ตัวยกมันสำปะหลังที่เป็นรถไล่นะครับคันนี้นะครับเขาถอดชุดยกมันออกเรียบร้อยนะครับ ดูท้ายนะครับ ท้ายสวย นะครับ 285,000 บาทนะครับสภาพนี้เลยนะครับอุปกรณ์ด้านหน้าผานพวนนะครับหรือเลือกผ่านได้นะครับผ่าน3ผ่าน4ผ่าน5ผ่าน6ได้นะครับเลือกผ่านได้นะครับถัดมานะครับ M5000 SU นะครับตัวนี้ยังอยู่นะครับใส่สปริงซิ่งให้เรียบร้อยนะครับยางนะครับยางหลังเปลี่ยนใหม่1คู่นะครับส่วนยางหน้าก็อยู่ประมาณ 90% นะครับหน้าใบดันดินเปลี่ยนใหม่นะครับเกล็ดหน้านะครับหน้าใบมีดนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับเช็คระบบพร้อมใช้เปลี่ยนของเหลวรอบคันเรียบร้อยนะครับอุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็จะเป็นผาน6นะครับของ CMT นะครับเครื่องเกียร์ดีมากๆนะครับแน่นๆนะครับตัวนี้นะ เครื่องเกียร์ดีมากๆแน่นๆเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ M5000 SU ตัวนี้ก็อยู่ที่ราคา 365,000 บาทนะครับ ชุดเพลาท้ายแทบไม่ได้ใช้นะครับ ใช้งานอยู่ที่ 3,596 ชั่วโมงนะครับ จุดรายละเอียดต่างๆนะครับดูนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ 8 เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอยนะครับ four wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับรถ 2 เพลานะครับ ตัวนี้ก็เหมาะกับงานดันนะครับ งานไล่นะครับ งานรับจ้างสบายๆครับสำหรับ M5000 SU นะครับ ส่วน 5,000 ตัวนี้นะครับ รอจัดส่งนะครับ ของลูกค้าที่จังหวัดตรังนะครับ ก็รอไปอาทิตย์หน้านะครับ เดี๋ยวนัดวันลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเอามาล้างนะครับ ทดสอบระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ รอนัดวันลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับ ถัดมานะครับ อยู่บนรถนะครับ อยู่บนรถก็จะเป็น L3608 นะครับ อันนี้คือรถปรับสภาพนะครับ จากทีมงานเรานะครับ ปรับสภาพเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้จัดส่งนะครับ ให้ลูกค้าที่อำเภอยางตลาดนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ลูกค้ามาจองนะครับ ก่อนเก็บสีนะครับ แล้วก็สั่งอุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับ โรตารี่ใหม่สยามสโตล่านะครับ แล้วก็มีผานพวนนะครับ ตัวนี้ก็จบในงบ 300,000 หน่อยๆนะครับ 300,000 หน่อยๆนะครับ พร้อมกับโรตารี่ใหม่นะครับ สวยๆนะครับ เช็คพร้อมใช้เลยนะครับ ขอบพระคุณลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับ เดี๋ยวไปดูรถฝั่งทางนู้นนะครับ แล้วก็รถที่ FC นะครับ แต่ละท่านได้จองไว้นะครับ ผมว่าวันนี้ลูกค้าจากหล่มสัก เพชรบูรณ์นะครับ ต้องดูอยู่แน่เลย จอง 45 คูโบต้าไว้นะครับ เป็น 45 DI ไว้นะครับ ก็เสร็จแล้วล่ะครับ เหลือทำสีฝากระโปรงนะครับ เดี๋ยวไปชมกัน ไปชมกันครับ ทางหน้าร้านเราก็ไม่ใช่ว่าขายแต่ รถไถรถเกี่ยวหรือเครื่องอัดฟางนะครับ เรายังมีอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดัมนะครับดัมเนี่ยอยู่ที่ 36,000นะครับดัมสาลี่ดัมนะครับ แล้วก็เครื่องอัดฟางนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 240,000 บาทนะครับ ต่อรองราคาได้นะครับ เดี๋ยวผมขอคั่นรายการไปขายอุปกรณ์ก่อนนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ คั่นรายการก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมมาไล่เรียงให้ฟังนะครับรถใครที่ติดจองไปไหนบ้างนะครับ FC ท่านใดหาตัวตัดหญ้านะครับ ตัวตัดหญ้าเราเริ่มต้นนะครับ ขนาด 1 เมตรนะครับ อยู่ที่ 23,500 บาทนะครับ ราคาผมแจ้งชัดเจนนะครับ ส่วนเมตร 20นะครับ ใส่ 36 34 40 นะครับ หรือ 39 แรงยันมานะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 25,500 นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวตัดลำมันนะครับเราจัดโปรนะครับให้เลยนะครับ ตัวละ 20,000 บาทนะครับ ส่วนโรตารี่นะครับของฟาร์มเทคนะครับ 80 เซนนะครับ ตัวนี้ของใหม่มือหนึ่งนะครับ ราคาอยู่ที่ 37,000 บาทนะครับ ส่วนเมตร 35นะครับ เมตร 35 7 แถวปั่นนะครับของฟาร์มเทคนะครับของใหม่มือหนึ่งนะครับ เป็นโรตารี่นะ ตัวนี้โรตารี่นะครับ FTR 1342X นะครับ42ใบนะครับตัวนี้อยู่ที่ ราคา 44,000 บาทนะครับ ส่วนโรตารี่นะครับของสยามสโตล่านะครับตัวนี้เมตร8นะครับตัวนี้เราจัดโปรอยู่นะครับจัดโปรอยู่ที่ราคา 54,000 บาทนะครับส่วนเมตร8ของนาซานะครับเราจัดโปรอยู่ที่ 53,000 บาทนะครับส่วนปอเสรีโชคชัยนะครับอยู่ที่ 52,000นะครับเมตร80นะครับเมตร80นะครับ ส่วนเมตร60ของนาซานะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ 47,000 บาทนะครับ 47,000 บาทส่งฟรี300 กิโลเมตรแรกนะครับปรับลดราคาลงนะครับจัดโปรโมชั่นนะครับในช่วงเหล็กแพงเลยนะครับตัวนี้จัดโปรโมชั่นให้เลยนะครับของนาซานะครับ ส่วนผานขุดมันนะครับ ผานขุดมันแล้วก็ผานยกร่องนะครับของนาซาเข้ามาแล้วนะครับ พาเดินไปชมนะครับสินค้าก่อนนะครับ อันนี้คือสินค้าเราเยอะมากนะครับสินค้าเรามี หลายตัวมากนะครับ ผานขุดนะครับตัวนี้เป็นของปอเสรีโชคชัยนะครับ จะอยู่ที่ราคา 13,500 บาทนะครับส่วนผานขุดมันนาซาอยู่ที่ 34,000นะครับอันนี้คือมันนาซานะครับ ก็ทรงเดียวกันครับแต่ว่าของปอเนี่ยจะ สั้นกว่านิดหน่อยนะครับ ส่วนของเหน่งนะครับตัวนี้อยู่ที่ 13,000 บาทนะครับ 13,000 บาทชุดตักก็มีนะครับชุดตักมือ2อยู่ที่ 80,000นะครับ ผานพวนก็เริ่มต้นพวงละ 30,000นะครับของใหม่มือหนึ่งนะครับผานยกล่องนาซา ตัวนี้ใบ22 18,500นะครับผานยกล่องใบ24นะครับโครงกว้างเมตร80นะครับของปอเสรีโชคชัยก็ 18,500นะครับ ส่วนผาน3นะครับ ผาน3ผาน3ผานขุดก็มีนะครับมือ2นะครับลูกค้ามาเลือกเลยนะครับก็ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 15,000 บาทนะครับ 15,000 บาท อันนี้คืออุปกรณ์ต่อพ่วงของเรานะครับ ตัว ripper ถังปุ๋ยก็มีนะครับ ripper 4ขา นี่ครับพร้อมกับถังปุ๋ย นะครับพร้อมกับถังปุ๋ยนะตัวนี้นะครับ ถังปุ๋ยพร้อมนะครับ ราคาก็อยู่ที่ 18,000 บาทนะครับ ripper พร้อมถังปุ๋ยนะ ไปเดี๋ยวพาไปดูสินค้า มาถึงหน้าร้านฝั่งทางนี้นะครับรถที่เก็บงานเสร็จนะครับตัวนี้อิเซกินะครับ NP 540นะครับเราจัดส่งลูกค้าที่จังหวัดสกลนครยังไม่ทันได้ล้างนะครับเอาไปลุยโคลนมานะครับพอดีเอาไปลากเทรลเลอร์ออกนะครับส่วน3408ตัวนี้นะครับก็รอจัดส่งที่อำเภอบางบ่อนะครับจังหวัดสมุทรปราการนะครับรอลูกค้า confirm วันนะครับรอลูกค้า confirm วันนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับส่วนตัวนี้4508นะครับลูกค้าเมืองอุดรนะครับมาจองไว้นะครับเก็บงานเรียบร้อยนะครับ45แรงคูโบต้านะครับ ส่วนตัวนี้47แรงคูโบต้านะครับอำเภอน้ำพองนะครับ ก็รอ confirm วันนะครับรถเกี่ยวเหมือนกันนะครับก็ติดจองแล้วนะครับที่จริงรถเกี่ยวนี่เลยกำหนดระยะเวลามัดจำแล้วนะครับใกล้จะหลุดจองแล้วนะครับใกล้จะหลุดจองแล้วลูกค้าไปทำเรื่องธกสนะครับนานแล้วครับเดือนกว่าแล้วนะครับ ปกติการจองนะครับต้อง1เดือนนะครับเงื่อนไขการจองของทางร้านนะครับต้องไม่เกิน1เดือนนะครับลูกค้าต้องรับรถนะครับ อันนี้คือเป็นรถ มือสองนะครับที่ทีมงานเราปรับสภาพนะครับก็ประมาณ 80% นะครับ 80% นะครับท่านใดคิดว่าการซื้อรถมือสองแล้วจะซื้อได้ 100% นะครับไม่มีนะถ้าร้านไหนบอกว่า 100% เนี่ยโกหกกันแล้วนะครับเพราะว่ารถมือสองเนี่ยมันผ่านการใช้งานมานะครับมันต้องมีจุดที่เสียต้องซ่อมบำรุงนะครับเหมือนเราเก็บงานตรวจเช็คไปนะครับลูกค้าไปใช้งานแล้วเกิดอาการรั่วซึมอย่างเงี้ยเราไม่มีการรับประกันนะครับการรั่วซึมต่างๆนะครับเรามีการรับประกันให้แค่เครื่องยนต์แค่3เดือนเท่านั้นนะครับอธิบายชัดเจนนะครับรายละเอียดการซื้อนะครับจากร้านของเรานะครับบางทีบางท่านโอ้ยไปใช้งานยังไม่ถึง5วัน10วันนะครับซีลรั่วนะครับมันเป็นเรื่องธรรมดาของรถไถนะครับเราเก็บไปเนี่ยมันก็แบบนี้นะครับแต่ว่าส่วนต่างๆบางทีสายไฮดรอลิกมันแตกมันร้าวนะครับแล้วไปใช้งานเกิดการยกไปกระแทกหน่อยๆนะครับน้ำมันก็ซึมแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับรถทุกคันนะครับใช้งานได้ปกตินะครับแต่การรั่วซึมนะครับเป็นเรื่องธรรมดาของรถไถนะครับถ้าเทียบกับรถฟอร์ดนี่รถฟอร์ดยิ่งน้ำมันอาบเลยนะครับ อันนี้เป็น 4708 นะครับ เก็บงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ของลูกค้าที่ อำเภอโนนสังนะครับ จังหวัดหนองคายนะครับ อำเภอโพนพิสัยนะครับ จังหวัดหนองคายนะครับอันนี้ก็เก็บงานเสร็จเรียบร้อยนะครับลูกค้ามาจองไว้นะครับ เร็วๆนี้ก็จะมี B2420 นะครับเข้ามาอีกนะครับ เดี๋ยวไปดูรถกันต่อด้านหลังเนาะรถใครที่เก็บงานอยู่บ้างนะครับ นะครับมาดูด้านล่างเรานะครับก็เก็บงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ3608 SP นะครับคันนี้ก็ยังไม่ทันได้รีวิวนะครับเมื่อวานลูกค้าจากพลพิสัยนะครับเข้ามาจองนะครับนี่3608 SP เก็บงานเสร็จเรียบร้อยนะครับตัวนี้ของลูกค้าที่ท่าบ่อนะครับหนองคายนะครับ เดือนนี้ FC จากหนองคายก็มาสั่งจองรถที่ร้านหลายคันนะครับ ตัวนี้ฝายุบนะครับเดี๋ยวรอเปลี่ยนฝากระโปรงใหม่นะครับ ลูกค้าบอกอยากได้ด่วนนะครับช่างสีเดี๋ยวต่อจาก47นี้เลยนะครับ เดี๋ยวช่างสีจัดให้นะครับ นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับFC จากพลจากท่าบ่อนะครับก็ นัดวันรับรถได้เลยนะครับ ช่างเบียร์อันนี้แถมท่อซิ่งด้วยได้นี่ มีท่อซิ่งด้วย เก็บเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็น 45 DI นะครับ ของใครเอ่ยนะครับ FC ลมศักดิ์นะครับ FC ลมศักดิ์นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับเหลือทำฝากระโปรงนะครับเหลือทำฝากระโปรงนะครับยางหลังเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับกระทะล้อนะครับก็จับ สับให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แผ่นหลังคาเปลี่ยนใหม่นะครับท่อซิ่งนะครับมาแล้วนะครับเหลือใส่ฝากระโปรงแล้วก็เดี๋ยวเรามาใส่ท่อซิ่งทีหลังนะครับ4508 DI นะครับ ตัวนี้ไปพร้อมโรตารี่นะครับ กระทะหลังนะครับ ก็ชิดแล้วนะครับ ชุดท้ายนะครับ รถเดิมๆมาสวยอยู่แล้วนะครับ สภาพคันนี้เป็นรถไล่นะครับ เป็นรถไล่มานะครับ ลูกค้ามาจองวันที่รถเข้าพอดีนะครับ ถูกวันพอดีนะครับยางหน้าก็เต็มๆเลยนะครับ ยางหลังนะครับ เปลี่ยนใหม่หนึ่งคู่นะครับ ที่จริงสภาพเดิมมายางเดิมมาก็สวยอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันร้าวนะครับ ลูกค้าก็เลยเปลี่ยนใหม่ นะครับ ส่วนอีกคันนึงยังว่างนะครับ ยังโสดอยู่นะครับ 45 Di เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ ยางใหม่เหมือนกันเลยนะครับยางใหม่เหมือนกันนะครับ ยางหน้าใหม่ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ 45 Di คันนี้จะอยู่ที่ราคาเก็บงานเสร็จเรียบร้อยก็จะอยู่ที่ 275,000 บาทนะครับ 270,000ก็ขายนะครับ เก็บงานแบบนั้นเลยนะครับทำสีเสร็จแล้วเหมือนคันนั้นเลยนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ อันนี้คือเอาไฟเลาะสีเก่าออกนะครับเลาะสีเก่าลอกสีเก่าออกแล้วเราถึงจะพ่นรองพื้นนะครับ เราต้องเลาะออกแบบนี้นะครับรถมือสองทุกคัน นะครับ ปรับสภาพเก็บงานนะครับ ดูเพลา PTO นะครับ ตัวนี้270,000นะครับ270,000นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ยกได้เลยนะครับ ยกได้เลย นะครับ ส่วนตัวนี้49แรงม้านะครับ เหลืออีกหนึ่งคันนะครับ เหลืออีกหนึ่งคันนะครับ49แรงม้านะครับ ตัวนี้ยังไม่ทันปรับสภาพนะครับ อ่ะโอเคครับ ครบนะครับ ทุกคันทุกรายละเอียดนะครับ เหลือ34อยู่ที่อู่อีก2คันนะครับ34แรงม้านะครับ เล่มทะเบียนครบนะครับ FC ท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ ที่ 0918611191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 0633130447 นะครับท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับลูกค้าใหม่ที่เพิ่งติดตามด้วยนะครับ เรามีรถเข้าเรื่อยๆนะครับ วันนี้เดี๋ยวมี M 5000 SU เข้าอีก1ตัวนะครับ อุปกรณ์3ชิ้น รอติดตามได้เลยนะครับ ขอบคุณในการติดตามและรับชมครับ